ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมา ให้ท่านชมนะครับ ว่านขันหมากเศรษฐีที่เปือนเขาได้กินไปแล้ว เขากินไปแล้วคุณนภาพเขาจะมาบรรยายเองนะครับ เขามาบรรยายเองว่าเขาดีแบบไหนดีขึ้นแบบไหนนี่นะครับส่วนว่านขันหมากเศรษฐีของผมนะครับ ทีนี้เขาให้เชิญผู้ที่กินนะครับ ให้เขาบรรยายเองครับ
สวัสดีครับ ผมทานว่านขันหมากเศรษฐีของลุงแดงปังหวานมาตลอด 3 ปี ผม confirm ได้เลยว่าของเขาดีจริงๆ กินแล้วไม่ผิดหวัง ร่างกายสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ทำงาน ได้เป็นอย่างดี ใครสนใจมาติดต่อลุงแดงปังหวานได้เลยครับ ลุงแดงครับ เบอร์โทรเลยครับ
063-652-8972 063-652-8972 ครับ
ใครอยากสุขภาพ เหมือนผมแข็งแรงสมบูรณ์ อ้วนท้วนสมบูรณ์ มาติดต่อลุงแดงได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน ผม confirm
ครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ